เอาครับ มีคำถามถามเข้ามาเยอะมากเลย ถึงวิธีการลง Firmware สำหรับเครื่อง asic รุ่นต่างๆนะครับ วิธีการไม่ได้ยากอะไรเลย ให้ทุกท่านเข้าไปที่เว็บ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์เลย L สาม Firmware bitmain นะครับ เข้าไปที่เว็บ bitmain นะครับ หลังจากนั้นด้านซ้ายมือเลือกไปที่ Other ครับ ด้านขวามือเลือกไปที่ Flashing sdcard with Image นะครับ ในนี้ก็จะมี Firmware ของหลาย ๆ รุ่นที่เป็นตระกูล bitmain ก็จะมีทั้ง L สาม S เก้า Z เก้า T เก้า เยอะแยะหลายตัวนะครับผมสำหรับ Firmware ที่เราจะเอามาลง L สาม ก็คือตัวนี้นะครับ ให้ดาวน์โหลดตัวนี้ไป แต่สำหรับ Control Board ของใครที่ติดไวรัสต้องใช้ตัวนี้นะครับ โอเค วิธีการก็คือเราโหลดตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ ดาวน์โหลดมาเลยนะครับ <coughs> โอเค พอเราดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยข้างในก็จะมีไฟล์ลักษณะนี้ เราก็แตกไฟล์ไปที่ sdcard ของเราเลยครับ อันนี้ผมไม่ได้ต่อตัวเมมมาไว้นะนะครับ นะ สิ่งที่ทุกคนทำก็คือเสียบเมมนะครับ แล้วก็ใส่ไปที่ปลายทางที่ตัว memory ของทุกท่านขึ้น ซึ่งจะเป็นไดอะไรก็มันจะโชว์ขึ้นตรงนี้นะครับ ว่าเป็นอะไร หลังจากนั้นผมยกตัวอย่าง เดี๋ยวผมจะแตกไฟล์ลงไปที่ สมมุติว่านี่คือ sdcard นะครับ ตั้งชื่อโฟลเดอร์นี้แล้วกัน โอเค พอแตกไฟล์มาเสร็จเรียบร้อย ภายใน sdcard ก็จะมีหน้าตาลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ก็ถอด sdcard ตัวนี้นะครับ ไปใส่ที่ Control Board แล้วได้เลยนะครับ แล้วก็รอ จนมันทำงานเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีไฟแดงกระพริบ ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ เอาไปใส่ได้เลยนะครับ ในเครื่องถอดเมมออก <coughs> โอเค ขั้นตอนง่ายๆ ไม่ได้ยากเย็นสำหรับรุ่นอื่นๆ ก็เป็นลักษณะแบบเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น S สิบเก้า S สิบเจ็ด ทุกตัวทำลักษณะแบบเดียวกัน โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนที่กำลังหาวิธีทำอยู่นะ ใครทดลองทำแล้ว ได้ผลยังไง พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ